Honda Dream นะครับ รุ่นในอดีต หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อืม อย่างสวย โอเค อาจจะมืดไปหน่อยนะ กลางคืน ผ้าเช็ดเบาะ คนรักรถนะเนี่ย รถใครเอ่ย เนี่ย ปิดว่าขี้เกียจเซ็นเซอร์ทะเบียน อย่างสวย ดูความเงาของท่อนะฮะ โอ้ย ติ๊กเกอร์ไม่ละลายเนี่ย โอ้ย ตัดตัดตัด นี่ รถที่เราหัดขับเมื่อก่อน ตัดมือไม่มีนะ นี่ ตัดเท้า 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 โอ้ย ติด โอ้ย ติด เมื่อก่อนนะ ตอนเด็กๆหัดขับอ่ะ ไอ้เจ้าเนี่ย ดีดหน้าแข้ง ฟกช้ำ เนี่ย ยังจำได้อยู่เลย โอ้ย อุ้ย ดีด ติดละ มันจะประมาณนี้ครับ รุ่นไม่มีสตาร์ทมือ คือผมจำได้เลยตอนหัดขับมันดีดหน้าแข้งอ่ะ โอ้โห แล้วกำลังขาของเด็กตอนนั้นอ่ะนะ ที่หัดขับน่ะ แทบร้องอ่ะ โอ้ย แต่ตอนนี้ สภาพนี้ด้วย วันนี้ผมยืมเข้ามานะ เดี๋ยวลองขับกัน ทะเบียนอะไรก็ครบนะ มีภาษีพรบครบถ้วนเลย ผมลองยืมเข้ามาขี่ครับ กล้องก่อน เดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวผมพามาดูจอไมล์หน่อย ไฟขึ้นน้ำมันขึ้น แต่ไฟเกียร์บางดวงไม่ติด เกียร์สองติด เกียร์สาม โอ้ย เกียร์สี่ โอ้ย เกียร์สี่ไม่ติดนะครับ ที่เหลือไฟเลี้ยวไฟอะไรก็ปกติหมด อันนี้ผมไม่ได้ขายนะ ผมเอาของเขามายืมรีวิวหน่อย เห็นมันสวยมากเลยอะ ไฟสูง ติดทุกดวงนะครับ รถต่อทะเบียนได้ มันจะประมาณนี้แหละ โอเค ไปลองขับกัน เอาฟังเสียงท่อกันก่อน เกียร์แม่งติดเกียร์อยู่ลืมไปเลย ดีนะหน้าไม่หงาย โอเค ฟังเสียงโซ่ราวลิ้นดูว่าหอดหรือเปล่า โอ้ย เครื่องก็มีมีเสียงอยู่บ้างนิดหน่อย ผมได้ยินอยู่นะ เสียงโซ่ราวลิ้นดังเนี่ย เดี๋ยวเรามาทำ top speed กันครับ เกียร์สอง โอ้โว้โว้โว้ อะไรของเขาวะเนี่ย อยู่ๆก็ออกไปเลย บางทีผมก็ถ่ายอะไรไม่ได้ตั้งใจนะ มันก็ติดช็อตเด็ดมาด้วยนะ อ๋อ โทรศัพท์ครับ พี่เขาโทรศัพท์อยู่เมื่อกี้ ผมเห็นเต็มตาเลย คือกล้องมันอาจจะเอียงบ้างนะ ผมต้องขออภัยด้วย top speed เมื่อกี้ได้ประมาณหนึ่งร้อยกับห้านะหนึ่งศูนย์ห้าไม่ใช่ร้อยห้าสิบนะ ไป ฝ่าไฟแดง โอ้ มือเป็นไรวะเนี่ย คือผมขับรถคลัตช์มากอ่ะ มันมือมันไปเองอ่ะ ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหมนะ แต่ผมเป็น เวลาขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย ผมจะชอบเผลอเอามือไปกำคลัตช์ มัน มันจริงๆมันไม่มีคลัตช์หรอกนะ คือมันไปเองอ่ะ คือเราฝึกมากับรถแบบนั้นอ่ะเนาะ โดยรวมครับก็ คือว่ารถเนี่ยผมไม่คาดคิดมาก่อนนะว่ามันจะแรงได้ขนาดนี้ตอนเด็กๆนะ คือมันเป็น ร้อยยี่สิบห้าซีซี ที่แบบ แรงเวอร์เลยอะ ที่แรกผมคิดว่ารถคุณป้าที่ขับข้างบ้านอะไรเงี้ย น่าจะช้า น่าจะเป็นเต่าอะไรเงี้ย พอมาลอง พอขับรถเป็นอะ พอเริ่มขี่มอเตอร์ไซค์เป็นอะ แล้วมาขี่เองอะ โหย มันวิ่งร้อยได้ยุคนั้นสุดยอดเลยนะ บอกไว้ให้มอเตอร์ไซค์เนี่ย วิ่งหนึ่งร้อยได้นี่ถือว่าโหดมาก ซึ่งยุคนั้นยังเป็นแบบมอเตอร์ไซค์ดรีมร้อยหรือว่า ซี เจ็ดสิบ กันอยู่เลยที่ยังขี่กันเกลื่อนเมืองนะ Honda Dream นี่ถ้าจำไม่ผิดมันมีรุ่นกุญแจใหญ่ด้วยนะ กุญแจใหญ่เนี่ย แม่งมองไม่เห็นวะอย่างรุ่นนี้มันเป็นกุญแจใหญ่ใช่ปะ แล้วมันก็มีรุ่นกุญแจเล็กที่ออกมาก่อนหน้านี้ กุญแจเล็กก็มีทั้งสตาร์ทมือแล้วก็ไม่มีสตาร์ทมือ แล้วก็มากุญแจใหญ่ก็มีสตาร์ทมือกับไม่มีสตาร์ทมือเป็น option ให้เลือกนะครับ แล้วก็มีสีให้เลือก ถ้าจำไม่ผิดนะมีสีน้ำเงิน สีแดง แล้วก็สีดำนะ เท่าที่ผมเห็นมีสามสีนะ สีแดงกับสีน้ำเงินเนี่ยผมเห็นบ่อยที่สุดก็คงน่าจะสวยแล้วมั้ง รุ่นสตาร์ทมือเนี่ยน่าจะต้องเพิ่มเงินเข้าไปด้วยนะ ตอนนั้นถ้าถ้าจะออกรถป้ายแดงเลยนะ ปีสองพันเท่าไหร่ละ ผมจำได้ว่าแผ่นภาษีมันยังเป็นแบบสมัยก่อนอยู่อะแผ่นภาษีแปะรถไอ้ข้างๆรถเนี่ย มันเป็นรูปแบบวงกลมอยู่เลยอะ ผมผมไม่รู้ผมจำปีไม่ได้นะ แต่คร่าวๆอะประมาณนั้นนะน่าจะปียังไม่ขึ้น สองพันห้าร้อยห้าสิบ ยังไม่ถึงนะ น่าจะ น่าจะถอยไปมากกว่านั้น เพราะว่ายุคนั้นอะภาษีมันยังเป็นแบบวงกลมหรือเป็นแบบยุคก่อนๆเลยอะ ผมจำได้เลยตอนนั้นออกมาคุณป้าข้างบ้านเขาออกมาเขาก็ขับช้าๆผมก็คิดว่ารถเนี่ยมันไม่น่าจะแรงอะไรหรอก ที่ไหนได้ <laughs> โคตรแรงเลย เลขไมล์ก็ เก้าเก้าเก้าหนึ่งแปด ก็อีกนิดเดียวก็แสนโลแล้วนะ คือเลขไมล์อันเนี้ย เป็นเลขไมล์แท้เลยนะ ด้วยความที่เขารักษาเนี่ย มันโหสภาพมันใหม่มากเลยเนี่ย คือผมมีความทรงจำดีๆนะกับรถรุ่นนี้ เพราะว่าผมหัดขับกับมันด้วย แล้วก็ มันก็แรงด้วย มันทำ มันเป็นรถคันแรกที่ผมขับแล้วเร็วที่สุดตอนนั้นอะแบบ มันรู้สึกแบบผูกพันอะนึก มันทำให้เรานึกถึงตอนเด็กๆอะ ตอนที่เราแบบ ยังเป็นไอเด็กกากคนหนึ่งที่ ต้องเขย่งขาเพื่อขับรถอะ เข้าใจปะ แบบยุคนั้นอะ ยุคที่แบบถนนลูกรังซะส่วนใหญ่ แล้วก็ ยังแบบไม่มีอินเทอร์เน็ตกัน แล้วเราจะไปไหนกันดีอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย ไฟเลี้ยวไม่เปิด นิสัยไม่ดีเอาซะเลย มือก็ถือกล้อง อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะ ก็คือการขับรถไปด้วยแล้วถือกล้องไปด้วยเนี่ย มันจริงๆมันต้องมีอุปกรณ์เหน็บ มันจะทำให้การขับรถไม่ปลอดภัยนะครับ จริงผมก็ไม่อยากทำเป็นเยี่ยงอย่างหรอก แต่ขับออกมาแล้ว เดี๋ยวผมขอเหน็บก่อนแล้วกัน มันจะได้ปลอดภัย ขับมือเดียว ดีนะไม่มีคลัตช์มือ โอ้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  แล้วผมก็เคยล้มกับรถรุ่นนี้ด้วยนะ คือแล้วก็เคยโดนท่อเนี่ย โดนท่อโดนขาด้วยครับ เพราะว่าด้วยความที่ไม่รู้นะว่าความร้อนของท่อมันแค่ไหนตอนหัดขับอะนะ ก็เป็นถุงน้ำไป ผมเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะ มีประสบการณ์อะไรแบบนี้นะ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะที่มี รอยท่อที่ขานะครับ <laughs> มันทำให้เรานึกถึงตอนเด็กเลย คือ พอเราหัดขับได้เนี่ย พอเราขับรถเป็นเนี่ย รถมันจะอยู่ไม่นิ่งเลยนะ บอกไว้ให้ คือเราจะต้องหาเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะเอามอเตอร์ไซค์ออกไป บางทีก็ไปนู่นไปนี่ไปนั่นบ้างเลย ไม่รู้แหละ ขอให้ได้ขับมอเตอร์ไซค์ที่เราขับเป็นแรกๆเนี่ย ขอให้ได้ขับไปก่อน <laughs> นึกออกปะ แบบมันมันเด็กมันเด็กกากอะตอนนั้นอะ ยูเทิร์นยูเทิร์น บางทีน้ำปลาแค่ขวดเดียวเขาใช้ไปซื้อเราก็ไปนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไป โอ้โห แบบโคตรเด็กกากเลยจำได้ปะ แล้วขี่แบบเขย่งขาไปอ่ะ ปสี่ ปห้า แบบเด็กโคตรเกรียนเลยอ่ะ นึกถึงตัวเองตอนนั้นโหแบบ ทำไมกูเป็นเด็กแบบนี้วะเนี่ย พอเรามีลูกมีหลานอะเราก็เออว่ะไม่อยากให้เด็กไม่อยากให้ลูกขี่เลยอะแบบรู้เลยว่า <laughs> มันจะซ้ำรอยเราอะ <laughs> มันจะแว้นเหมือนเราหรือเปล่าวะมันขี่ไม่ปลอดภัยไงคือด้วยความที่เป็นเด็กอะเนาะ คือเราไม่อยากให้ลูกหลานขี่มอเตอร์ไซค์เลยตอนอายุเท่านั้นนะคืออยากให้มันโตไปอีกหน่อยอะ คือภาพมันซ้ำรอยเลยอะเนี่ย Honda Dream เนี่ยเป็นความทรงจำที่ดีมากสำหรับผมอะผมหัดขับกับมันเนี่ย ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดี